เออชนเลยเออกันแหละนี่แผนใหม่แผนใหม่ของเราแผนใหม่ของเราเออแผนใหม่ของเราสวยเดี๋ยวเลยชนเลยชนไปเลยไม่ต้องสนใจชนไปเลยนี่แหละ gameplay แบบใหม่เออชนเลยสวยชนกันแหละชนไปเลย เออสวยนี่แหละเขาเรียกการแข่งขันการแข่งขันเขาแข่งกันแบบนี้กฎนี้แหละเออสวยเพื่อนเกิดเพื่อนเกิดเออนี่แหละไม่มี คือช่องโหว่เว้ย
ต้องไล่แก้เพื่อนว่ะ
ไอ้เรือแม่งลงสวยว่ะ
ไอ้หลุยยิงหลุยยิง
ฮัลโหลมีใครตายตรงไหนวะมีใครตายตรงไหนวะ
พี่เรียกไปยิงไฟผมยิงตัว
ไม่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 พี่พี่พี่เมื่อกี้
ไม่ต้องมีคนกลับมายิงไฟปืนต้องมีคนกลับมายิงไฟ
โอ้ยากแล้วในไฟเหี้ยเหลือคนเดียว
กลางไฟไม่เป็นไรต้องบีบว่ะต้องต้องต้องดิ้นต้องดิ้นตรงนั้นต้องดิ้นด้วย ฮัลโหลมึงช่วยกูดิ้นดิมาช่วยกูดิ้นหน่อยมาช่วยกูดิ้นหน่อย เออสวยมึงมาช่วยกูดิ้นดิ
เอาแปะเป็นตัวชุบ
มาเร็วดีดีมาไม่คือตอนนี้
มาเลยเมื่อกี้กูไล่กูใช่พันนี้กูชุบลีโอแล้วกูชุบลีโอแล้วกูชุบลีโอ
ทำไมมันออกไปปะวะอ่ะ
ไอ้ไอ้ไอ้หลุยถ้ากลับมายิงไฟได้
ตัวมาไหลตัวมาไหล
ปืนสามารถเปลี่ยนมีดได้นะ
มึงฟังกูแบบว่า
เอาอะไรอ่ะ
ถ้าถ้าถ้ากลับมายิงไฟได้
กูเกิดกูเกิดกูเฮ้ยสวยสวยเร็วสวย
เฮ้ยมาวิ่งมา
โอ้โหดูดิ
พี่ไอ้ไอ้ไอ้พี่เล่มกลับมายิงไฟได้ไหมพี่เล่ม
ไม่ได้
ใช่วะ
ฟังกูก่อนไอ้เหี้ย แม่งนัวชิบหายเลย
ไหวไหวไหว
ลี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 
คือรถรถขึ้นดีฮะรถขึ้นดี
โอ้ยเหี้ยเกิดมาเฉย
ปืนแม่งไม่มีภาพ
ไม่รู้
สวยสวยระวังระวัง
เหี้ยชุบเพื่อน
ดูหน้าแคนว่ะ
โอ้กูนะนี่นี่นี่ตรงนี้เอานี่นี่นี่ กูตาย ยางยางไอ้สัตว์ยาง
สวยเฮ้ยใครเต็มระบบอ่ะ
ยางไอ้สัตว์
ง่วงครับเลยดูโอเค
ระบบมันยังไม่จบแค่นี้หรอกไอ้น้อง
มีนะผมมีนะ
ปั๊มระบบปั๊ม
เออไอ้บัส
มันยังไม่จบแค่นี้หรอกไอ้น้อง
ไอ้บัสหรือว่า gameplay มันให้ขับรถปิดตัวชุบวะ
เออ
ไม่แต่ผมบอกไว้ก่อนนะพอผมจะเอาศพออกใช่ปะก็โดนชนเลยนะโดนชนเลยแล้วเพื่อนก็วิ่งไปโฉบศพเดี๋ยวเดี๋ยวเรา น่าจะเป็น วิธีการเล่นใหม่
เดี๋ยวรอเราคนเรา
เออเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอแม่งเอาศพออกเดี๋ยวกูเอารถชนเลย ชนแล้วแล้วก็ลงไปเอาเพื่อน
เออมันตี
ฟังพี่เหลี่ยมสิไอ้พวกโง่
เหี้ยกูไม่พูดแล้วไอ้สัตว์
ฟังกูนะเว้ยกูรีเพื่อนขึ้นเยอะสัตว์เลยตอนนั้นแต่กูรีไม่ไหวเพราะกูรีคนเดียว
เรากับพี่เหลี่ยมเขาจะพูด
อ่าพูดพูดเลยพูด
พูดว่า
อมหน่อยพี่อมหน่อยปะ
คุยอะไรไอ้เหี้ยกูหัวเสียละ
เฮ้ยมึงใจเย็นไอ้เหี้ย
วันแรก
ไม่มันนัวเกินไม่กูแบบ
มันก็นัวกันหมดนั่นแหละเพื่อนคนอื่นเขาก็ยังนี่เลยใจเย็น
อ่าเหลี่ยมเอาใหม่
เฮ้ยกูไม่ได้นี่อะไรวะ
ไม่ไม่ให้อมศพอม
เออใจเย็นๆไม่ไม่มามา เล่นหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
มาอุ้มมาอุ้มให้หน่อยคนนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
กูไม่ได้คืออะไรวะ
อะไรของมึงวะแปะ
จะ จี ที โอ นะ
เออนี่
ไอ้ไอ้หลุยเขา
นี่ไงทำไมมัน
สิบปีแล้ว
มันอุ้มไม่ได้
เป็นอีกแล้ว
ไอ้นี่
อย่างมึงอ่ะ
มันลงมาอีโมเลยว่ะ
ชนแม่งเลยชนแม่งเลยมาดิชนแม่ง
เหี้ยไม่ได้
ชนแม่งเลยชนแม่งชนแม่งอีกชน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 มาดิมาดิ
อย่าพูดไปเรื่อยอย่าพูดไปเรื่อย
มามาพี่เดียวอยู่ไหนพี่เดียว
อันนี้
อยู่บ้านเราฝั่งหน้าโกดังนะ
ขับรถเข้าวาง อี เอ็ม พี ด้วยมาดิ
เข้ามาดิดันมาดิกูด่าวาง
เฮ้ย
มามาเข้าไฟหน่อยมาเข้าไฟหน่อยเพื่อน
มาเมากูแล้วมาเมากูแล้ว
เฮ้ยมันขับรถชน
กูชนให้กูชนให้กูชนให้
กูหนีนะกูหนีแล้วกูหนี
ชนช่วยเพื่อนได้
ชนมาดิเออชนมาด้วยเยอะชนมันอีก
เพื่อนเลยชนช่วยเพื่อน
ชนมันชนมันเออชนมันอีก
ไปเลือนจังอะครับ
ตาย
เออชนอย่างนั้นชนอย่างนั้นสวยแล้วสวยสวย
พี่เหลี่ยมมันจับกูมาเลยนะ
มันอุ้มศพเลยนะมันอุ้มศพเลยนะ
วิ่งตามไปอยู่
เออชนเลยเออกันแหละเนี่ยแผนใหม่แผนใหม่ของเราแผนใหม่ของเราเออแผนใหม่ของเราสวยทำ
มันตี
เสียกราฟเสียกราฟบอกให้เสียกราฟเสียกราฟจัดเลยกูชุบได้เอ้าเพื่อนกูไปไหนไปไหนครับมือสนับกูขัดจังหวะนี้ อะไรต่อยอะไรเยอะมากโอ้โหโคตรเยอะ
เหี้ยแม่ง
เฮ้ยชุบชุบชุบเพื่อนเดี๋ยวสวยโอ้โหตาย
มึงขับรถมาโหม่งดิมึงต้องมึงต้องมึงต้องเล่นรถเยอะนะเว้ยมัน
เออมึงต้องชนอ่ะ
เฮ้ยหัวแตก
ขับรถมาโหม่งชุบ
หัวแตกอะไรวะ
มาเร็ว
ต้องต้องเป็นคนยิงไฟด้วย
ผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้ตู่แล้วอันนี้เรื่องจริงเลยสาระเลยฟังฟังดีเลยไม้มึงอีโก้ไปเลยไอ้เหี้ยแม่งตีบ้าชิบหายไม่ไม่ไม่ฟังฟังเดี๋ยวพี่ไปยูพี่แดกเล่นปืนเลยเดี๋ยวเราเอาเอาวันนี้ได้อะไรก็ค่อยแบบไปปรับใหม่ก็คือเอาเอาวุธตัวเองกับวุธตัวเองเลย
ไอ้บอลมันเห็นมึงจริงๆนะ
เราจะไม่รีบลงเราจะไม่รีบลงนะ
ไอ้หนูไอ้มันเตะกูลงรถไอ้เหี้ย
เล่นเล่นเก็บวงนอกก่อนมาแม่งจะเล่นแผนได้
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นเหี้ยอะไร
ดีเลยครับดีเลยครับดีเลยครับมาก็คือพี่พี่แดก
ไม่เมื่อกี้ทำไมไม่มีคนมองเห็น จี ที โอ มันเลยเหรอวะ
มามาฟังกูนะ
กูไล่ชนอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ฟังกูเราเล่นกับ อี เอ็ม พี นะเราวันนี้ไม่เป็นไร
ฟังกูมาเชไม่ต้องลงนะ
เออมาเชลงเลย
ไม่ลงกูไม่ลงอยู่นะไม่กูเล่นไง
มึงเคลียร์วงนอกให้หมดแล้วมึงค่อยแบบเก็บทีเดียวเพราะ
ใช่ใช่ใช่กูขอบนรถเพราะว่ากูกูสังเกตแล้วคือไฟมัน
หยิบปืนไป
อยู่แล้วกูขอไปแก้เพื่อนดีกว่า
มา
ไปขับรถหม่งแก้เพื่อนนะ
พี่มิวพี่มิวพี่มิวฟังนะพี่มิวไปเล่นก่อนลูกแรกไปก่อนลูกแรกแล้วก็ไม่ต้องลงไม่ต้องลง
หยิบปืนไป
หยิบปืนไปอ่ะหยิบมาแล้วก็บอกหนึ่งอ่ะ
เล่นปืนกระบอกนึงอยู่ไหน
มาศพพี่มิวไปกูไงปั๊ม
โหล
กลับมาปั๊ม
พี่พี่
ฟังรู้ความไม่
เอา
ไม่พี่เหลี่ยมฟังเนี่ยเขากลับหูตัวเอง
ตาหน้าก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มามากลับมาชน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 ชนชนไป
ปืนขนาด
ไปเล่นรถไป
หา จี ที โอ มันหน่อยดิ
โอมันเนี่ยพลิกอยู่เนี่ย
มันอยู่
เซตเซตยี่สิบเซตเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่เวลามันกัก
เห็นปะเห็นปะ
มันจะกักใน อี เอ็ม พี ลูกหลังบ้านมัน
ใช่ใช่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแก้ได้เพื่อนมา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 ไม่มาซ้ายตัวดังตัวดังซ้าย
เราถูกปืนเลยถูกปืนเลยถูกปืนเลย
กูไว้กูไว้
ซ้ายกูดังซ้าย
เยอะเหมือนกันมันเยอะเหมือนกันมันเยอะเหมือนกัน
เห็นเห็นรถตีไหมเห็นรถตีไหมตอนนี้เห็นรถตีไหมลูกแรกลูกขอลูกแรกหน่อยขอลูกแรกหน่อย
ชนเลยชนเลยชนเลย
มึงเลื้อนใส่มันดิเลื้อนเลย
เยอะเลยชนเลยชนไปเลยไม่ต้องสนใจชนไปเลย นี่แหละ gameplay แบบใหม่
เออเนี่ยมันลุกอีกมันลุกอีกมันลุกอีก
เออชนเลยสวยชนกันแหละชนไปเลย
เห็น อี เอ็ม พี ตรงริมเลปะ มามาตรง อี เอ็ม พี มาตรง อี เอ็ม พี
ชนเลยชนอีก
มาตรงริมเลหน่อย
ชนชนอีก
ปืนปืนมันอยู่หลังบ้านมันเห็นปะ
ไอ้จิโดเนี่ยจิโดเนี่ย
ปัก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 
ชนให้หมดชนให้หมดกูไม่ลงด้วย ชนชนเลย
ไปเลย
กูแตก
กูแตก
เฮ้ยปืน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 ก็อยู่ตรงนี้ซ้ำหน่อยเร็วซ้ำปืนหน่อย
กูยังไม่ลงนะกูยังเอ้ยกูจะบอกว่ากูกูกูยังไม่ลงนะกูลงช้ากูลงช้านะ
ลงช้าลงช้าเลยลงช้าเลยลงช้า
ไม่ต้องรีบลงไม่ต้องรีบลงกูอยู่บนรถอยู่กูอยู่บนรถอยู่
ปืนปืนอยู่ตรงซอกซอกไหนวะไอ้เหี้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงกูวนให้อยู่กูวนให้อยู่
ด้านหลังด้านหลังฝั่งฝั่งบ้านมัน
โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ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 เดี๋ยวกูวนให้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 
ปืนตกรถปืนตกรถ
วนให้อยู่วนให้วนให้
ปืนตกรถปืนตกรถ
ไปเอาศพไปเอา
ไม่มันมีโกงนะ
เหี้ยไอ้หน้าหิที่หายเลยลุยดอก
โอ้ยไอ้เหี้ยทะลุพ็อป
เออมันมันมีโกงเว้ยเฮีย
เออมันมองไม่เห็น
สวยเอ้ยสวย
อะไร
ไปไปเล่นไปเล่นไปเล่นไป
เฮ้ยปืนปืนหลังปืนเหลี่ยมกูช่วยกูลงให้
ตัวเป็นอะไรอ่ะ
ทะลุไม่มันติดพร้อมไง
มันเอากูออก
เร็วมาทิ้ง
เอาขึ้นไปเอาขึ้นโอ้โหปืนมันยังอยู่บนรถอีกเหรอวะ กูว่าเราต้องทิ้งปืนไว้บนรถบ้างไหมวะ
มึงหาแก้ผ้าเพื่อน
ตาย
ปืนมันมาหลังบ้านมันเนี่ย
แป๊บนึงกูแก้กูแก้ไป
ตายตายตายมันตาย
แกมาแกมา
เยอะเยอะไปเยอะไปเยอะไป
กูวิ่งอยู่แถวนี้กูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่โอ้โหมันยังยิงกูโดน
บอลกับพระวงบอลกับพระวงไหม
กลับมากลับมากลับมาตรงกลางกลับมาตรงกลาง
สวยเออมึงแกล้งกันแหละมึงชนมันอีกมึงชนมันอีกเออ
อยู่ไหน
เออแกล้งกันสวยแกล้งสวยชนอีกชนอีกเออ
อ่ะมึงมึงฟังกูนะอันนี้มันไม่ใช่โรเพเราคนแม่งเลย
เออชนชนไปเลยชนไปเลยชนไปเลยเออมันได้รอดชนอีกชนอีกชนอีกช่วยกูหน่อยดิช่วยกูหน่อยดิมันตามกูเต็มเลย ชนอีก
เอ้ยมีใครมีดูตัวอยู่บ้างไหม
มันคือช่องโหว่เว้ยชนคนเพราะกูเห็นมันชนกูแล้วก็ชุบเนี่ย
อะไรเขาอยู่ไหน
ชุบเพื่อนนะชุบเพื่อนนะชุบเพื่อนนะ
ลิดไอ้หลุยเนี่ยครับ
โอ้เหี้ยแม่ ไม้แม่งตีเชียร์ตลอดเลยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยปืนมันมา
ใครตัวกู้ศพอ่ะใครเล่นตัวกู้ศพ
กูกูกูชุบอยู่กูชุบอยู่
ชุบไปชุบไป
ชุบร้อยชุบร้อยเกิดร้อยเกิดร้อยเกิดร้อย
ตัวกู้ศพ
ตามเพื่อนอีกนะเออกูโดนยิง
เห็นกูป่ะมีใคร
ตรงไหนมีใครต้องจับ
พี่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 ชุดเลย
โอ้ให้นี่มาขัดดิขัดดิขัดดิเทคเทคขัดให้พี่ขัดให้พี่
ไม่ได้พี่ไม่ได้
ใช่เหรอ
โดนยิงกูโดนยิง
เซิร์ฟเออเซิร์ฟดีๆต้องที่นี่
ปืนปืนมันนอนฟุตอยู่ปืนมันนอนฟุตอยู่โฟกัสปืนหน่อยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ปืนปืนมันอยู่ในข้างในอ่ะข้างในหลังตึกอ่ะหลังตึกอ่ะ
ตายถือศพไปเทค
มีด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 ต้องปัดปืนมันอ่ะล้วง
เพื่อนตายเพื่อนตาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่หลังตึกปืนอยู่หลังตึก
โอ้
ไปล้วงเวลาไปล้วงล้วงกันหลายคน
แป๊กกูมาแป๊กกูมา
ไม่ไรไม่ไรไหนไหนไหนตบตบอยู่ไหน
เอาดิเอาดิดิ
เราไหวนะเนี่ยเราไหวเอ้ยกลับกลับมากลางไฟไหวนะเว้ยต้องหา
ไม่ได้ถ้าปืนมันตกรถ
เอ้าไอ้เหี้ยพอไม่ตรง
หลังไฟตายสอง
ฮัลโหลขอถมไปเล่นตรงปืน
โอเคแล้ว
กูไอ้หลุยมันชนกูหมาย
ก็ชนก็ชนไปเลย
ใครมันหลุดเล่นคนเดียววะ
ปืนเนี่ย ปืนมันอยู่นี่อีกอะ
เอาแม็กวะเอาเอ้ย
ใช่โดนศพออก
ไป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 ไล่รีเพื่อนหลังไฟมันไปไล่รีเพื่อนหลังไฟมัน
พอพอปืนเราตายมันอุ้มศพคาตีไว้ไปไกลเลยอะ
กูไล่ดีนะกูไล่ดี
เฮ้ยกูไล่อยู่กูไล่อยู่กูไล่อยู่กู
มาแล้วมาแล้วมา
ปืนมันอยู่ตรงไหนเราเราผมไปเล่นตรงนั้นกันเลยแม่ล้วงปืนมาให้ปืนมันเล่นยากๆอ่ะ
ได้ได้ไม่มึงเล่นชิวๆไปเลยไม่ต้องว่าขอเล่นกันไม่ต้องเครียดหรอก
ไม่ได้
เออกูไม่เครียดเลยตอนนี้กูไม่เครียดเลยเพราะว่ากูรู้สถานการณ์
ไอ้แค่ตอนแรกกูนึกว่าเล่นกันแบบมันจะเล่นกันยังไง
ไอเรียวบอกเขาเรียวบอก
เฮ้ยกูดื้ออยู่กูดื้อ
น้ำรีเลยนะ
แม่งชุบอย่างเดียวเลยเฮียเนี่ยแม่งกระโดดยองอย่างไม่กบเลย
ต้องชุบเก่งๆเว้ยมันต้องหาเพื่อนเก่งๆเว้ย
เฮ้ยมึง
อยู่ก็เล่นแบบชนเต็มบบเลยกัน
ตายตกเท่าไหร่เท่านั้นแล้วที่เหลือเอารถรถรถชนคนให้หมดเลย
เออชนคนไปเลยกดนี้แหละ
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ถ้าถ้าถ้าปืนไม่เข้าไฟไฟไหวปะ
ผมผมผม
ไหวไหวไหวเฮ้ยไม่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 แต่ในมุมมองกูนะกูรู้สึกว่าปืนมันต้องทิ้งไว้หน่อยเว้ยหลุยมึงมึงต้องบอกให้ปืนทิ้งไว้สักกระบอกหนึ่งอะ
ผมว่าทำไมก็ได้ให้ปืนเราได้เล่นดีกว่า
ชนให้หมดเลยชนไม่ให้ตายเลย
เราเราเราต้องให้ไฟชนแบบสักพักใหญ่เลยอะ
มันก็เหมือน
ได้ได้ได้เราไม่เล่น
ใช่ใช่เราต้องไม่เล่นเลยอะ
จีดีโอมันมาดิ
เอ้ย จี ดี โอ มันสวนกัน
ปืนมันแค่สองกระบอก
คือรถคือปัจจัยหลัก
หลังหลังบ้านเรามันเยอะนะ
ใช่ใช่ใช่
ชนแม่งเลยชนแม่งเลยกูเห็นแม่งชนแล้วเอาศพเพื่อนจากมือกูเฉยเลยกูรั่วเลย
ไฟนี้ไฟ
กูเอาบ้างเดี๋ยวกูเอาบ้างเดี๋ยวแม่ง
เฮ้ยไฟนี้ชนะแน่ไฟนี้ชนะแน่
ไฟนี้ก็ชนะ
ไอ้นี้ชนะเหมือนกันกูเชื่อ
วันนี้ศพเพื่อนกูเดี๋ยวกูชนแล้วลงไปเอาไปศพเพื่อนเลย
อย่าน้อยอย่าน้อยไม่ไม่ถ้าถ้าถ้าเห็นปืนมันตรงไหนอะถ้า
เดี๋ยวพี่รอลองไปเล่น
ผมผมไปเล่น
รออยู่
กูชนมันตกไป
กูเหยียบแม่งเป็นรถรถรถขับรถไอ้นี่เลยเกมยิงเลย
เฮ้ยคนจนนี้จนนี้จนนี้
นึกว่าตายไอ้โรมันเพียส
ต้อมรถ
นี่กูชนชนเลยชนแม่งเลยไอ้เหี้ยเหลือดีนักเหลือดีนัก
ถ้าเจอปืน
เหลือดีนักเหลือดีนักไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงชน
อยู่หลังบ้านมัน
มึงชนมันดิมึงชนมันดิ
อยู่ตรงปั๊มไอ้แดก
กูเห็นมันชน
แล้วพี่เอาศพเพื่อน
ตรงตรงตรงปั๊มตรงปั๊ม
ชุบเลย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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
สวยชนแม่งหมดเลยสวยชนแม่งหมดเออเดี๋ยวชูเพื่อนด้วยชูเพื่อนด้วย
เอาสบอเอาสบอเอาสบอ
เราต้องวนเรื่อยๆพี่มันอยู่
เออชุบชนแม่งเลยเออ
ปืนปืนได้สะพานฝั่ง
เออมึงเล่นมึงเล่นปืนบนรถเยอะเล่นปืนบนรถเยอะเล่นปืนบนรถเยอะ
ปืนเราจะพังแล้ว
เล่นปืนบนรถเยอะเล่นปืนบนรถเยอะ
ปืนมันตกรถปืน
พี่บ้าพี่บ้า
ตีโทตกตีโทตกตีโทตก
เล่นปืนบนรถเยอะ
ปืนล้ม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 
เฮ้ยฆ่าปืนหน่อยฆ่าปืนหน่อยฆ่าปืน
เล่นปืนบนรถเยอะเล่นปืนเยอะ
ปืนตัวนี้ปืนเลี้ยวขวามือ
ไหวไหวไหว
ผมวนให้พี่ดู
ฆ่าปืนมาหน่อยฆ่าปืนมาหน่อยฆ่าปืนมาหน่อย
เอ้ยมาศพเพื่อนออก
สวยมันชน
โอ้ยเฮียเลี้ยวตายว่ะเอ้ยชุบเลี้ยวหน่อยชุบเลี้ยวหน่อยชุบเลี้ยวหน่อย
เออจับจับอยู่เว้ยมันเล่นชนคนจริงเว้ยไอ้เหี้ย
พี่บ้า
มันชนแล้วก็ชนมาดิเออได้
โอ้ยเอ้ย
เฮ้ยฮัลโหลโถมาเล่นตรงปืน
ลงเอาเพื่อนก่อน
ล้มปืนล้มปืนล้มมาฆ่าปืนก่อนมาฆ่าปืนก่อนมาฆ่าปืนก่อน
ชุบเพื่อนอย่างนี้เลยกูขออนุญาตเล่นแบบนี้เลยแล้วกัน เออสวยนี่แหละเขาเรียกการแข่งขันการแข่งขันเขาแข่งกันแบบนี้กฎนี้แหละเออสวยเพื่อนเกิดเพื่อนเกิดเออนี่แหละไม่มี
ล้มปืนล้มปืนล้ม
คือช่องโหว่เว้ยมันคือช่องโหว่
ไปทำตัวไปทำไปทำไป
เฮ้ย
เนี่ยไหว
ไหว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 มันคือช่องโหว่อุ้ยเพื่อนเพื่อนกูตายเยอะ
เร็วไปไหน
ช่องโหว่ช่องโหว่ช่องโหว่จุเพื่อน
ไปขัดไอ้เคนนี่ไปขัดไอ้เคนไอ้เคน
มามากูทำไมอุ้ยอู้ยขาดอยู่เฮ้ยกูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตายอุ้ยมันตีตายหมดเลยเฮ้ยมันตีตายหมดเลยมันตีตายหมดเลยมันตีตายหมดเลย
เฮ้ยในไฟชุบได้แหนมแหนมแหนมเฮียยงบอล
ไม่มึงมาดูเพื่อนวันนี้มึงยัง
พี่บ้ามาฆ่าผม
เฮ้ยกูอยู่ไหนไฟกลับมา
เฮ้ยไปไปมึงเอาศพออกไปด้วยเฉินเอาศพออกไปเอาศพออกไป
นี่นี่นี่
ขัดหน่อยขัดหน่อยขัดหน่อยใครก็ได้
เฮ้ยไอ้เชี่ยปืนบนเขาไอ้สัตว์
ผู้มีพระคุณขัดให้กูหน่อย
พี่บ้ามา
พวกคุณกูตายเฮียแม่งซ้ำร้อยกันจังวะ
ปืนปืนบนเขาซ้ายปืนบนเขาซ้าย
ไม่ผมใส่ม่วงที่เล่นกับพี่เมื่อกี้
พี่อยู่ปืนบนเขานะ
ใช่กูตายกูอยู่ปืนมัน
หายแล้วไอ้เหี้ย
ไปพี่แน่ถ้าผมชุบอ่ะถ้าผมชุบอ่ะ
โอ้โหควยเนินปืนละตายสองนะ
เจ็บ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 ยัดดิยัดดิ
พี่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 แดง
เจ็บจัดเจ็บจัด
ไปไปไปชุบแหนมก่อนชุบแหนมก่อน
เฮ้ยไหวไหวไหวเพื่อนไหว
ไหวแล้วไหวแล้วไปดิเพื่อนกลับมาเยอะเพื่อนกลับมาเยอะมึงกลับกลับไปเล่นกลางไฟเพื่อนกลับไปเล่นกลางไฟ
เอารถชนอีกเอารถชนอีก
ได้พี่แต่ว่า
กลับไปเล่นกลางไฟกลับไปเล่นกลางไฟแล้วก็มึงฟังนะมึงซ่อมรถแล้วขับชนให้หมดเลย
ต้องเป็นมาชี
ซ่อมรถซ่อมรถ
โอ้กลับไปพี่แต่
ซ่อมรถซ่อมรถหาซ่อมรถดิพลิกไฟได้พลิกไฟได้
เคนมึงตายแล้วนายเคนนี่ไงมึงจะซ่อมอย่างเดียวเลย
มันจะยืนบนนะเว้ย
กูบอกแล้วแผ่นเนี่ยเขาไม่ได้เล่นหรอก
เนินเนินเนิน
ไม่ก็เนี่ยมึงฟังก็ในเมื่อเราเราไม่มีปืนบนไฟมึงก็เอารถบนไฟแม่งเอง
ว่าเล่นเล่นเล่น
ไม่ปืนมันไม่ตายเว้ยมึงฟังกูนะถ้าเราเห็นปืนตรงไหนอ่ะปืนมันตกรถอะเราโถมมาเล่นตรงปืนมันเลยให้ปืนมันนี่ยาก
แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะสมมติสมมติเราเอา
ผมจะไปตัดอ้อย
ถ้าเมื่อศพออกมึงมึงใครอยู่บนรถอ่ะมึงชนคนที่ตามศพอ่ะชนให้มัน
ใช่ไม่คือมึงฟังนะคืออันเนี้ยคือกูอ่ะไม่ได้กล่าวหาเขานะเว้ยแต่ตอนนั้นที่กูจะเอาศพออกอ่ะเพื่อนเขาอ่ะขับรถมาชนกูแล้วเขาก็วิ่งเอามาศพปุ๊บแล้วก็ชุบเลย
คือถ้าเราไม่โดนมาถ้าเราไม่เห็นภาพเราก็ไม่ทำหรอก
กูก็รู้เอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูเลยงงเอ้าไอ้เหี้ยแบบนี้ทำได้ด้วยเหรอวะอะไรเงี้ย
มันไม่กดทำไปบายบาย
อ่าเดี๋ยวกูนั่นเดี๋ยวกูชนแม่งให้หมดเลย
มันไม่มีครับใน
มันไม่มีครับในสตาร์
แข่งแข่งมันมีกฎนะ
มีเหรอ
โฟซิสเต็มเด็
ปืน
SMD ร้อยใครอ่ะ
ปืนอ่ะก็ยิงไฟปกติเลย ส่วนเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเล่นรถวงนอกเองแบบว่าเขาจะเอาศพออกเดี๋ยวกูชนให้
บอกเขา
มันตีหนึ่งแล้วไม่ใช่หรอ
เลย
พอ
ไฟหนึ่งไฟท้ายไฟท้าย
ต่อต่อกูว่าไหว
ไปท้ายไปท้ายไปท้าย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
รถคืออาวุธ
หลังหลังจากวันนี้เขาจะไม่ขอเราซ้อมอีกเลย
อุ้ยขอบคุณครับก็มาสี่แล้วขอบคุณครับ
เราก็แค่กำมันสู้ไงเป็นเป็นไรเนี่ยเราก็
มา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 
อ๋อไม่มันเป็น
ไม่แต่เขารู้อยู่ว่า สี่สิบ สี่สิบ เรามีค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพ
ไม่มึงอยากมึงอยาก
พอแล้ว
มึงกดมึงกด
ขอบคุณครับขอบคุณที่วันนี้วันนี้สนุกมากครับขอบคุณครับสนุกมากสนุกสนุกมากครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวมานั่งคุยกันดีกว่า
แข่งแชมป์อีกปีแล้วนายอ่ะ
โอ้ยพี่นาวเฮ้ย
ขอบานตัวแชมป์เนี่ย
กูบอกเลยนะแกไอ้นี่ทีมอื่น
เปล่า
ถ้าจะเจอ
ไม่มีอะไร
ไม่พรุ่งนี้ก็ขอคนพบพบอะแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยแล้วก็แล้วก็เซตอะไรให้มันเนี่ยวันนี้แค่
แต่นี่กูรู้กูรู้ไฟแล้วว่าอันไหนอันไหนแม่ง
แป๊ะเจ๊กูหนาไปล่างแป๊ะเจ๊กูหนาไปล่างแป๊ะ
โอ้ยถ้าซ้อมอย่างนี้จริงๆนะมันปาก
พี่ลีนพรุ่งนี้ซ้อมอีกวันนะพี่ลีนพี่ชาย
ธรรมดาเจอแต่พวกตัวแชมป์ก็แบบนี้แหละ
พูดได้ครับพี่ลีน